เรือรบไวกิ้งหลายลำแล่นฝ่าหมอกหนาเข้าสู่เขตหุบเขาเงานรก เสียงพายกระทบผิวน้ำดังเป็นจังหวะ แฮฟแดนยืนอยู่หัวเรือกลาง ดวงตาเขาจ้องไปยังหน้าผาหินดำที่สูงตระหง่านราวกับกำแพงของโลกใบนี้ ข้างเขาคือเหล่านักรบทั้งหกคนที่ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่มาตลอด ถืออาวุธครบมือ พร้อมรบเต็มพิกัด เมื่อเรือเข้าใกล้ชายฝั่ง พวกเขาพบกับภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ซากเรือรบเก่าๆที่เคยหายสาบสูญไปก่อนหน้านี้ ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยหิน พังทลายเหลือแต่โครงไม้แตกหัก บางลำยังมีโล่ผุๆติดอยู่ข้างลำเรือ บางลำมีรอยกรงเล็บขนาดมหึมาครูดผ่านหัวเรือจนเป็นรอยลึก แฮฟแดนกระโดดลงจากเรือทันที พื้นหินเย็นเฉียบใต้เท้าไม่อาจหยุดความมุ่งมั่นในดวงตาเขาได้ เขาหันกลับไปมองเหล่านักรบที่กำลังทยอยลงจากเรือ แล้วตะโกนเสียงดัง ตั้งขบวนรบ รวมถูกเรียงแถวกันอย่างรวดเร็ว โล่ไม้ถูกยกขึ้น อาวุธถูกเตรียมพร้อม แฮฟแดนเดินมาหยุดอยู่หน้าขบวน ดวงตาเขาจ้องไปยังปากถ้ำที่มีหมอกสีเขียวลอยออกมาอย่างช้าๆ วันนี้เราจะจบยุคสมัยของพวกยักษ์อสูร ไม่ว่าจบยังไง ทุกอย่างจะจบที่นี่ ส่งพวกมันกลับนรกซะ เขาชูขวานเพลิงทมิฬขึ้นเหนือหัว เป็นสัญญาณให้เครื่องยิงหินและปืนใหญ่เริ่มยิงทันที เสียงครืนดังสนั่น หินเวทพุ่งเข้าใส่ปากถ้ำอย่างแม่นยำ ทำให้พวกยักษ์อสูรแตกตื่นวิ่งกรูออกมาจากถ้ำด้วยความโกรธเกรี้ยว เฟรย่าพุ่งเข้าใส่ยักษ์ตัวแรก หมุนตัวกลางอากาศพร้อมฟาดขวานคู่ด้วยท่าสายลมสะบัน ฟันใส่ยักษ์สองตนพร้อมกัน สไตรเกอร์ใช้ท่าฟาดข้ามขอบโล่ ฟันทะลุเกราะของยักษ์จนมันล้มลงทันที อีวาลอบเข้าไปด้านหลังยักษ์ ใช้ท่าเงาแทรกกระดูกแทงจุดอ่อนใต้รักแร้ของมันอย่างแม่นยำ โบลต์ยืนแนวหน้า รับแรงปะทะด้วยโล่สะท้อนพลังกลับใส่ยักษ์จนล้ม แล้วเขาก็ใช้ท่าโล่สะบันเวทกระแทกใส่หัวมันจนแตก ลีน่าใช้ลมพัดเบี่ยงการโจมตีของยักษ์ แล้วสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมด้วยท่าลมหอบสังหาร พัดยักษ์ให้เสียหลักก่อนที่เฟรย่าจะฟันซ้ำ อัลวินปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ด้วยท่าแสงพิพากษาใส่ยักษ์ที่กำลังพุ่งเข้าใส่แฮฟแดน ทำให้มันล้มลงทันที เสียงคำรามของทั้งสองฝ่ายดังก้องไปทั่วหุบเขา หิมะถูกเหวี่ยงขึ้นจากพื้นด้วยแรงกระแทกของการต่อสู้ ยักษ์อสูรหลายตนถูกสังหาร บางตนหนีลงทะเล ว่ายน้ำหายไปในความมืด